เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่2ตัวบนนะครับ ชุดนี้2ตัวบนนี่มีเลขอยู่สูตรละ3ตัวนะครับมี2สูตรจับคู่กันสูตรนี้3ตัวสูตรนี้ก็3ตัวจับกันเลขเข้าคู่นะครับสำหรับในชุดนี้นะครับ นะครับเนาะในชุดนี้นะครับเดินมาบ่หลายงวดนะครับ ประมาณ4งวดนะครับ4งวด3งวด4งวดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆว่าเหย้าหลายงวดหลายพระสันว่าบ่ต้องเอาหลายงวดดอกว่าสันเอา2-3งวดก็พอแล้วว่าสันว่าเอานะครับเลขหลายงวดมันกะจอสิรุดแต่ว่าคันเลขมันเพิ่งจะเดินมันก็จะเดินต่อเนื่องนะครับเนาะนะครับจ้างหน่อยๆก็5-6งวดนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับก็คิดว่าน่าจะต่อเนื่องเพราะว่ามันเพิ่งได้มา3งวดนะครับ3งวดนะครับเนาะ3-4งวดนะครับ เลข2ตัวนะครับ2ตัวบนการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งแบบที่เรียบร้อยใส่หลักพัน2ครั้งแล้วก็หลักสิบล่าง3ครั้งเดินไป3ตัวนะครับหลักพันคือเลข8 2ครั้งได้6นะครับ หลักสิบล่างคือเลขหา3ครั้งก็เป็น15ก็ได้5นะครับ เอา2ตัวนี้นะครับบวกกันเลย2ตัวนี้บวกกันนะครับ6บวก5ก็จะเป็น1 1 2 3ได้3ตัวนะครับ เนาะ แล้วก็สูตรที่2นะครับหลักหน่วยบนคือเลข0นะครับ10ล่างคือเลข5หน่วยล่างคือเลข1นะครับแล้วก็บวก1คงที่ นะครับนะตัวนี้บวกหลายตัวจักหน่อยเนาะ บวกหลายตัวน้อยนึง นะครับ ส่วนบวก5ก็ได้5นะครับ5บวก1ได้6บวก1ได้7นะครับ7 8 9นะครับ7 8 9นะครับเลขออกไปที่377นะครับ3 7 7เอานะครับวันนี้มาคู่เบิ้ลเนาะมาคู่เบิ้ลเอา ผมไปยังนะครับไม่เป็นไรเนาะมา2ตัวนี้นะครับ เอานะครับแต่มันเป็น77เนาะมันเป็น77นะครับเอางวดต่อมานะครับงวดต่อมานะครับ งวดต่อมานะครับหลักพันคือเลข7 2ครั้งเป็น4นะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข5นะครับ5 3 15ได้5นะครับเนาะ บวกกันไปเลยนะครับ ตัวนี้บวกกันหลายเนาะ4บวก5ก็ได้9นะครับ9 0 1 3ตัวนะครับ สูตรที่2นะครับหลัก หน่วยบนก็คือเลข7 10ล่างหน่วยล่างก็5 0 5 0บวก1คงที่ นะครับตัวนี้บวก1คงที่เนาะบวกกันเลยนะครับ7บวก5ก็เป็น2 2บวก1ก็เป็น3ได้3นะครับ3 4 5นะครับ เลขออกไปที่8 94นะครับ ก็มาที่คู่94นะครับ เพื่อนๆว่าบ่ต้องเอาหลายงวด บ่ต้องเอาหลายงวดนะครับ งวดต่อมานะครับหลักพันคือเลข8 2ครั้งเป็น6หลัก10ล่างกับเลข5 3เทียก็เป็น15ได้5นะครับบวกกันเลย5บวก6ก็ได้1ไป1เป็น2ไป1เป็น3นะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็คือเลข4หลักหน่วยเลข4หน่วยบนเลข4 10ล่างหน่วยล่างก็5 4 5 4บวก1คงที่ นะครับ บวกกันเลยนะครับ5บวก4เป็น9บวก1เป็น0เหลือ4 4 5 6นะครับ สูตรนี้นะครับเนาะนะครับ ก็จะไปที่คู่63นะครับ63เลขออกไปที่5 6 3ครับ5 6 3เนาะ ไปที่คู่ตัวนี้นะครับ63ตัวกลับนะครับ63นะครับ แล้วก็สำหรับในงวดนี้นะครับงวดนี้เนาะ หลักพันคือเลข7 2ครั้งเป็น4หลักหน่วยหลัก10ล่างคือเลข3 3ครั้งเป็น9บวกกันเลยนะครับ4บวก9ก็จะได้3เลข1เป็น4เลข1เป็น5นะครับ3 4 5นะครับ วันนี้เนาะนะครับ สูตรที่2นะครับ หลักหน่วยบนเลข3 10ล่างหน่วยล่างกับ3 2บวก1คงที่3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ นี่นะครับ ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับวันนี้นะครับเลขตัวนี้ สูตรละ3ตัวนะครับ นี่นะครับเนาะเพื่อนๆว่าเอาจ้อๆเอาไว้สั้นว่าอย่าเอาหลายเอาจ้อๆเอาไว้สั้น มันก็จะมาในชุดนี้นะครับ ถ้าเลข6ตัวนี่นะครับ3 4 5 9 0 1ถ้าเอามาเทียบใส่กับสูตรหลักของเราเนาะนะครับ3 4 5 9 0 1นะครับ ตัวนี้เนาะ3 4 5 9 0 1นะครับสูตรหลักของเราก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับ3 4 5 9 0 1ครับ ตัวนี้นะครับ3 4 5 9 0 1นะครับ ถามมาเทียบใช้กับตัวนี้นะครับ หลัก10ก็จะชนไปที่901หลัก10ชน9นะครับชน9แล้วก็ชน1นะครับหลัก10ชน9กับ1นะครับหลักหน่วยชน0กับ1ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ3 4 5นะครับ3 4 5จะชน4ในหลัก10จะชน5กับ4ในหลักหน่วย นะครับ แล้ววันที่นี้เลขเด่นของเรานะครับเลขเด่นของเรานะครับเลขเด่นของเรา นะครับ หลัก10เด่น8 9 8กับ9หลักหน่วยเด่น4 5 7 4 5 7 8กับ9 8กับ9 4 5 7ในหลัก10หลักหน่วยนะครับ4 5 7ในหลักหน่วย4 5 7ในหลักหน่วย ในหลัก10 8กับ9นะครับ ตัวนี้นะครับ4 5นะครับก็จะชน2ตัวคือ4และ5นะครับ ชน2ตัว4และ5ก็คือตัวนี้4และ5ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ ตัวที่ชนนะครับตัวนี้4และ5 2ตัว นะครับตัวที่ชน4และ5นะครับ ก็จะชนไปที่4และ5ในหลักหน่วย2ตัว นะครับ ชน4และ5ตัวนี้2ตัวนี้นะครับ4และ5นะครับ ถ้า2ตัวนี้ชน4และ5 2ตัวนี้ก็ต้องอยู่หลักหน่วย ต้องอยู่หลักหน่วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ901นะครับ901นะครับ ก็จะมี2ตัวที่ชนนะครับก็คือ9กับ1ครับ9กับ1นะครับ ชน9กับ1 2ตัวนะครับ ชนหลัก10นะครับตัวนี้9กับ1 2ตัว ครับ ชน9กับ1นะครับ ตัวนี้มี0กับ1อยู่ในหลักหน่วย0กับ1ในหลักหน่วยแล้วมี4อยู่ในหลัก10มี4อยู่ในหลัก10คือตัวนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าตัวนี้นะครับนะถ้าเลข4มันเป็นหลัก10นะครับ ถ้าเลข4เป็นหลัก10นะครับก็จะมี 49 กับ 41 นะครับ 4 49 ไม่มี 9 ในหลักหน่วย มีแต่ 1 นะครับเพราะฉะนั้นจะมีอยู่ 4 1 ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ในชุดนี้ถ้าตัวนี้เป็นหลัก 10 จะมี 4 1 คู่เดียวก็คือ 4 1 ตัวนี้ 4 1 ชุดเดียวนะครับ แต่ว่าถ้า 901 เป็นหลัก 10 901 เป็นหลัก 10 ก็จะมี 9 4 9 5 9 4 9 5 1 4 1 5 1 4 1 5 นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ ในเลขตัวนี้นะครับถ้าเอามาเทียบใส่กับสูตรหลักของเราก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขของเราเด่น 95 นะครับ ก็จะมี 9 และ 5 อยู่ในหลัก 10หลักหน่วยก็คือตัวนี้นะครับ 95 ตัวนี้ นะครับเนาะ95 ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ชุดนี้ 95 นะครับ 95 นะครับ ตัวที่เด่น ก็จะมีคู่เด่นของเราอยู่นะครับ ก็คือ 9 5 นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะชนไปที่เลข 9 ตัวนี้ก็ชนไปที่เลข 5 ตัวนี้ แล้วก็ 4 แต่ว่าตัวเด่นนะครับก็คือ 5 ตัวเดียว ตัวนี้ 9 ชน 9 ตัวรองก็จะเป็น 1 ตัวนี้รองก็เป็น 4 9 1 ในหลัก 10 4 5 ในหลักหน่วย นะครับ ก็จะเข้ากับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะชน 95 นะครับชน 95 ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับเนาะก็จะออกมาเป็นแบบนี้สำหรับในชุดนี้นะครับ เอาระยะเอาสั้นๆนะครับ เพื่อนๆว่าเอาสั้นๆก็ต้องเอายาวเอาสั้น นะครับสูตรที่เรานำเสนอให้เพื่อนๆไปนี่นะครับ ก็คือเป็น เด่นบน3ตัวนี่นะครับ30งวด เพื่อนๆว่าบ่เอา30งวดบ่เอา นะครับ ไม่เอานะครับ เพื่อนๆว่าเอาจ่อๆนะเอาจ่อๆเอาสั้นๆ เอาสั้นๆนี่นะครับ1 2 3งวดนี้เป็นงวดที่4นะครับ จับคู่กันได้9คู่ตัวกลับด้วยเป็น18นะครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้เป็นหลัก10จะมี 9 4 9 5 1 4 1 5แต่ว่าถ้าสูตรนี้นะครับเป็นหลัก10จะมีอยู่4 1เพียงคู่เดียวนะครับ 4 1คู่เดียว ตัวนี้4คู่นะครับ9 4 9 5นะครับ1 4 1 5ถ้าตัวนี้เป็นหลัก10ก็จะมี4 1คู่เดียวนะครับ ก็จะไปที่คู่95นะครับ ติดคู่เด่นนะครับ95ชุดนี้นะครับ95ชุดนี้ นะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ เลขนะครับเพิ่งเดินกำลังเดินนะครับเนาะนี่นะครับ ตรงสุดเด่นของเราเลยนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะ ระยะสั้นนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาก็จับคู่กันก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลัก10นะครับ งวดก้อนนี่ตัวนี้เป็นหลักสิบนะ94 94นะครับ ตัวนี้63 63นะครับ63งวดนี้นะครับ95 95นะครับนะ95นะครับถ้าเป็น39 49 59 30 31 4 49 40 41 59 50 51แต่ตัวเด่นเป็นตัวนี้นะครับตามสูตรหลักของเขาเลยนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับยังไม่ได้คำๆเนาะนะครับไอ้กระเสียวไว้เพียงสำนีลาเพื่อนไปเลยนะครับติดคู่เด่นนะครับ95ติดคู่เด่นในสูตรนี้นะครับ นะสูตรไหนก็ติดคู่เด่น95ทั้งหมดเลยนะครับในเลขของเราที่เรานำเสนอเพื่อนๆมี95อยู่ทั้งหมดเลย ในคู่ชุด2ตัวบนนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงสมีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ